ก็สำหรับวันนี้ค่ะก็จริงๆจะมีคำถามที่ทางลูกค้าถามเข้ามา
ครับ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
นะคะฉะนั้นน่ะก็เลยจะเอามาถามในไลฟ์ครั้งนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะมีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณติ๊กตอบให้เลยนะคะแต่ว่าสำหรับในวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะขอถามไปเลยแล้วกันนะคะอันนี้เป็นคำถามที่ถามเข้ามานะคะ
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
สำหรับคำถามที่ถามเข้ามาค่ะจะมีว่าถ้าเราใช้ Cloud ของ AWS หรือว่า Google ค่ะเราใช้ API Shield ของ Cloudflare ได้หรือไม่คะ
ได้ครับต้องบอกว่าได้เพราะว่าจริงๆแล้ว Cloudflare อยู่ระหว่างกลางเนาะข้างหลัง Cloudflare เองเนี่ยเราอยู่ระหว่างกลางระหว่าง user เองกับที่เป็น Web Origin หลังบ้านคือ Origin หลังบ้านจะเป็นOn
ค่ะ
premise server จะเป็น on cloud server ต่างๆได้หมดเลยแล้วต้องบอกว่าทำไมล่ะแล้วทำไมไม่ใช้ security บน AWS
ค่ะ
หรือ GCP หรือ Azure ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสามารถใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าลองดู report ดีๆเนี่ยจะดีกว่าไหมให้เราทำ single live ที่ตัว Cloudflare ทีเดียวเนาะสามารถทำ security ทำเรื่อง accelerate performance จากจุดเดียวที่ Cloudflare แล้วเราสามารถทำ localize ไปให้ on premise ก็ได้on cloud ก็ได้ DC นะครับ Data Center หรือ DR ที่เป็น Disaster Recovery Site ก็ได้
ค่ะ
มันจะสามารถทำได้จุดเดียว monitor ทั้งหมดเลยดีกว่าเราไป monitor จุดนี้ทีนึงฮาร์ดแวร์ก็ยังต้อง maintain อยู่ใช่ไหมฮาร์ดแวร์ที่ตัว
ค่ะ
DC ต้อง maintain อยู่ CCO ไอตัว Security บน cloud ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ
ค่ะ
และยังไม่พอนะครับถ้าไปดูใน Gartner จริงแอบบอกนิดนึงนะ ด้าน Gartner เนี่ยมีการทำ scoring ของ Security WAF DDoS เทียบกับ ตัว Cloud Provider แล้ว
ค่ะ
Cloudflare ได้อันดับดีกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันยังไม่พูดว่าอันดับอะไร
อืม <laughs>
นะได้อันดับดีกว่าแล้วแบบเป็นอย่าง DDoS เราเป็นจริงๆว่า WAF เนี่ยเป็น top 3 ของโลก DDoS เราเป็นเบอร์ 1เลยพูดอย่างนี้
ถ้า DDoS เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ใช่
อันนี้ก็คือเรามั่นใจได้เลยนะคะเรื่องของการ
ครับ
protect DDoS เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นซอฟต์แวร์จากอเมริกาแล้วก็ตอนนี้ขึ้นเป็น number one
ใช่
นะคะ
ครับ
แต่ในส่วนของอะไรนะคะที่ขึ้นอันดับ3
Web App Firewall Web Application Firewall นะครับ
Web App Firewall
top 3ครับในอยู่ที่อยู่อันดับ2
Web App Firewall ลองอธิบายนิดนึงเผื่อท่านที่ไม่เข้าใจว่า
ครับ โอเคว่าคืออะไร Web Application Firewall คืออะไรเอาง่ายๆ
ใช่
Web Application Firewall คือการแฮกมาที่เว็บไซต์ของเราเมื่อก่อนมี Firewall การโจมตีมาที่ระบบใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยระบบมัน advanced เทคโนโลยีขึ้นเนาะนอกจากที่แบบยิงเป็นแบบ flooding เป็นเหมือนการ ping flood อะไรต่างๆเนี่ยมันแฮกในระดับที่เป็น HTTP หรือเป็น Layer 7 แฮกเข้ามา
ค่ะ
Web App Firewall เนี่ยมันป้องกันระดับ coding attack คือยิงโค้ดมาเพราะว่าอย่างโปรแกรมเมอร์เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเขียนเว็บไซต์คนเขียนเว็บไซต์เขียนเป็นกับเขียนมี security ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เขียนไม่เป็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกว่าเริ่มเขียนเว็บไซต์เราทำโปรเจกต์แรกๆโปรเจกต์จบนะเด็กๆอยู่เขียนเว็บไซต์เป็นทำ database เรียบร้อย
ค่ะ
ปุ๊บ กด login เข้าไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์มาตรวจอาจารย์ก๊อป URL ที่เป็น database มาแปะแล้วก็เปิดไม่ต้อง login เข้าไปเลย อย่างเงี้ยอันนี้คือเขียนไม่มี security
ค่ะ
การ coding เนี่ยก็คือมัน web app firewall มันกันเรื่องนี้การแบบการ coding เองการเขียนโดยไม่มี security ต่างๆ ใช้โค้ดพิมพ์เข้าไปเพื่อ
ค่ะ
hack ดึง database มาทั้งหมดนะครับอุปกรณ์
อืม
Web Application Firewall คือ protect level นี้นะครับ
เลเวล7เลย
level 7
นะคะแล้วเลเวล7นี่คือทุกตัวเลยไหมคะ
ทุกตัวเลยไหมจริงๆก็ต้องบอกว่า
เพราะว่าจริงๆ Cloudflare เรามีเป็น for business แล้วก็ enterprise
อ๋อครับ โอเค ถูกครับถูกครับ คือมันจะมี plan ที่เป็น home use เนาะก็บอกว่า
ค่ะ
ทำได้แตกต่างกันไม่เหมือนกัน Web App Firewall เนี่ยมีอยู่ทุกแพลตฟอร์มไหม จริง ๆ แล้วตัวเล็กๆมีไหมมีแต่ไม่เหมือนกับตัวที่เป็น Enterprise
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน Signature ไม่เต็ม เราไม่อัปเดต Signature ทันทีอย่างตอนที่มีเรื่องของ Log4j เมื่อไม่กี่quarter
ค่ะ
ก่อนที่เป็นแบบโหเหตุการณ์ใหญ่ในโลกที่แบบว่าเป็น Zero Day Attack หรือเป็น New Vulnerability ใหม่
อันนี้คือใหญ่มากนะคะการโจมตีที่ใหญ่มาก
ใช่ ใช่ก็สูญเสียกันไปเยอะมากนะครับลูกค้าคนไทยเนี่ยต้องบอกว่าโทรเข้ามาหาผมเองหรือหาเขาไปบูเองเนี่ย
ค่ะ รู้มูลค่าไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่
โอ้ผมได้ยินมาหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ ที่เสียไป แต่ว่าเป๊ะๆไม่มีใครที่เป็นทำออกมาเพราะว่ามันค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นั้นแต่ว่าวันที่มีข่าวมาเนี่ยแบงก์ในเมืองไทยเอง ลูกค้าอีคอมเมิร์ซของเราเอง ลูกค้าที่เป็น financial ต่างๆเนี่ยโอ้โทรมาหมดเลยนะครับทาง
ค่ะ
Product Manager ที่นี่นะครับที่ดูแลตัว Product อยู่คุณทิติเนี่ยก็รับโทรศัพท์แล้วก็บอกพี่ครับไม่ต้องห่วงครับใน
ค่ะค่ะ
Signature มีอัปเดตให้แล้วครับนี่ครับผมก็ดีใจมากเพราะผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกนะครับผมรู้ข่าวช้ากว่าลูกค้าอีกนะฮะ
อ่า <laughs> ถ้าให้เราดูแลนะคะไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ใช่
อ่า
เรามี Signature เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็น Zero Day Attack อัปเดต auto มาแล้วก็ action หนึ่งบล็อกให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
นอนหลับสบายนะ
หลับสบายนะคะโอเคค่ะดังนั้นเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะจริงๆแล้วก็คือว่าต่อให้ใช้คลาวด์ของ
นะครับ
AWS หรือว่าที่ไหนก็สามารถที่จะใช้
ครับ
ตัว Cloudflare ตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวมีคำถามจากทางบ้านนิดนึงนะคะคุณโคสเตอร์นะคะถามเข้ามาค่ะบอกว่า
ครับ
Cloudflare มี DC ในไทยหรือว่า DC ใกล้สุดอยู่ที่ประเทศไหนครับ
ครับ Cloudflare เราจะเรียกว่า POP นะครับจะเรียกว่า POP ย่อมาจาก Point of Presence เนาะมันจะไม่ใช่เป็น Data Center เราจะวางไว้ที่ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยเราวางอยู่ที่ 6 ISP แต่ว่าจะเป็น 6 Data Center 6 7 ISP นะครับ ใครบ้างก็จะมี
ค่ะ
TOT Cat นะครับ AIS
AS
True dtac
TOT
TOT
อ่า
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเจ้าหนึ่งลืมแล้วเนี่ย Xerox Info
ค่ะ
นะครับเกือบลืมนะครับ เพราะว่าอย่างบางเจ้าระวังตัวป๊อปไว้เนี่ยอย่าง Xerox เอง AIS เองเนี่ยตอนนี้เขา merge รวมกันเนาะมันก็เซิร์ฟได้ทั้งสอง ISP แต่ต้องดูใน
ค่ะ
location ต่างๆนานาเอาง่ายๆในเมืองไทยเนี่ยเรามีป๊อปเยอะสุดนะครับมากถ้าเทียบกับทุกเจ้านะที่เป็น POP
ใช่ค่ะ
POP ของ Cloudflare หมายความว่าไง บางคนเรียกว่า node นะ แต่ POP เนี่ยคือตัวที่มีฟังก์ชันฟีเจอร์รองรับทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ CDN ที่เป็น Content Delivery Network ที่แบบเซิร์ฟเรื่องความเร็ว
ค่ะ
POP มีทั้ง Web Application Firewall มีทั้ง DDoS Protection มีทั้ง Protection Rate Limit ต่างๆ มี Bot Management มีโอ้โหเยอะแยะมากมาย เป็น10ฟังก์ชันคือเกือบทุกอย่างอยู่ข้างในนะ เพราะฉะนั้น service ของ Cloudflare เนี่ยคุณจะได้จากจุดที่ใกล้ที่สุดในประเทศไทยเลย
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ใช่อันนี้ก็
DDoS เราให้แบบ unlimited ด้วย
ถูกต้อง ฉะนั้นอันนี้ย้ำได้เลยนะคะว่าเรามี ตัว DC เยอะที่สุดนะคะ ก็คือว่ามีถึง 6 เจ้า ตอนนี้ 7 แล้ว
ใช่เจ็ดแล้วเจ็ด ISP ครับเราเรียกเจ็ด ISP ครับ
นะคะ นะคะ โอเคนะคะ คุณโคลสเตอร์นะคะ ค่ะคำถามที่ 2 นะคะ มีถามเข้ามาค่ะ ในกรณีที่โดน brute force นะคะ กระบวนการป้องกันจะเป็นอย่างไรคะ
โอเคครับ Brute Force Attack เนาะได้เลยตัว
ค่ะ
Brute Force Attack เนี่ยง่ายๆ เรามี rate limit นะ Brute Force Attack หรือแบบเมื่อก่อนที่ผมเล่าไปแล้วมี แฮกเกอร์แล้วก็ระดมกันให้ ประเทศไทยกับเด็กรวมกัน refresh หน้าเพจให้มันล่มลงไป พวกนี้มันก็เป็น เทคนิคการโจมตีคล้ายๆกัน ก็คือการทำเหมือนกับ flooding เข้าไป โดยใช้ human บ้างโดยใช้โค้ดบ้างหรือ brute force เนี่ย brute force คืออะไร ถ้าไม่รู้จักนะ ก็คือเอาง่ายๆครับ สมมติมีช่อง username กับ password ใช่ไหมแทนที่เราจะใส่ user A B C D อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปใส่ user มั่วๆเลย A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  แล้วก็ password 0000 แล้วเราก็ใช้โปรแกรมครับ try all ลองเปลี่ยนไปเรื่อยเป็น A B C แล้วก็ 1111 นะครับ
ค่ะ
วิธี brute force คือมันจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อย
อืม
นะครับ เราก็มีฟังก์ชันที่เรียกว่า rate limit ป้องกัน ไม่ให้ล็อกอิน20
ค่ะ
ครั้งต่อนาทีนะครับ
อืม
หรือไม่ให้ล็อกอิน10 ครั้งต่อนาทีก็แต่ตอน 10 ครั้งนี่อาจจะน้อยไปต้อง20 ครั้ง 30 ครั้งนะครับต่อนาที
ค่ะ
หรือจะเป็นวินาทีก็ได้
ต่อนาที
เพราะว่ามันจะเริ่มจำกัดได้แล้วว่าไอ้พวกแอปพลิเคชันพวกนี้เวลามัน brute force มันเป็นแอปเอามันจะยิงมาทีเดียวมันจะ brute มาปุ๊บพยายาม try all ตัว username password มั่วซั่วอย่างเมื่อก่อนที่เขาบอกว่าเฮ้ยแฮกไม่ได้ แต่ว่าถ้าแฮกได้ใช้เวลา 1 ปีสมมตินะครับที่เคยได้ยินครับว่าเราจะแฮก
อืม
password ของเจ้านี้ได้เราใช้เวลา 1 ปีถึงจะแฮกได้เพราะอะไรมันใช้พวก
ค่ะ
brute force
อืม
password 4หลักอาจจะใช้เวลา 1 ปี
ค่ะ
password 6หลักอาจจะใช้เวลาเพิ่มไป 10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องแทนที่จะต้อง
ค่ะ
try all หลักอะไรนะหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่ะอาจจะร้อยหลัก try all หลักพันไป try all ที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนแทนเพราะว่ามันต้อง
อืม
try all username กับ password รวมกันอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนนี้ค่ะเราจะต้องคือลูกค้าที่ใช้เนี่ยที่ใช้ตัว Cloudflare กับเราต้องมอนิเตอร์เองหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ต้อง
อืม
เปิดเลย limit ไว้ auto นะครับมันมอนิเตอร์ให้บล็อกให้
ก็คือระบบจัดการให้นะคะไม่ต้องเข้าไปมอนิเตอร์เองนะคะในส่วนนี้ส่วนการตั้งค่า
ใช่ ใช่
config อะค่ะมีการให้คำปรึกษาหรือเปล่า
มีครับแน่นอนต้องบอกว่าทั้ง Cloudflare เองนะครับเรามีengineer คนไทยด้วยนะ
ค่ะ
ครับไปช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็ทาง Software เองผมบอกเลยว่าทางนี้ specialist มากช่วยผมเยอะมากนะครับในกลุ่ม
ค่ะ
financial e-commerce ทั้งหมดในที่ผ่านๆมาเนี่ยทางนี้เองเนี่ย support ได้ทั้งหมดเลยนะครับเก่งมาก
ค่ะ support เป็น 24 24/7 เลยนะคะ
ใช่
ฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเรื่องของการ consult นะคะ
ครับผม
ระบบจะมีการแจ้งเตือนหรือเปล่าคะในส่วนนี้
โอเคต้องบอกว่าแจ้งเตือนอะไรคือการ detail การแจ้งเตือนมันเยอะมากถ้าบอกว่าแจ้งเตือนเรื่องของตัวระบบล่มต่างๆมี หรือว่าเว็บไซต์ลูกค้าล่มเนื่องจากนู่นนี่นั่นหรือเว็บไซต์ลูกค้าเกิด
ค่ะ
performance peak ทำ load balance หลาย site มี site ใด site หนึ่งตายมีแต่ถามว่าแจ้งเตือนว่ามีการแฮ็กต่างๆเรามีให้บนหน้าจอคอนโซลนะมีข้อมูลมีให้บนหน้าจอคอนโซลตอบอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าแจ้งเตือน DDoS เนี่ยมันอาจจะไม่แจ้งเตือนทุกครั้ง มันอาจจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
pop up ขอโทษไม่ใช่ pop up เป็นการโชว์ในบน dashboard แทนเพราะอะไร ใน อดีตมี product หนึ่งนะครับแจ้งเตือนทุกครั้งทำให้ alert เนี่ยกลายเป็น flooding
อืม <laughs> alert บ่อยไปนิดนึง
ของตัวเอง ใช่ alert บ่อยเป็น mail alert เป็น mail spam
ค่ะ
นะครับ ก็มีในอดีตนะเมื่อวัน10 กว่าปีก่อนผมเคยเจอนะคือ
อ๋อ
ลูกค้าใช้ mail gateway แต่บล็อกอีเมล alert ของเจ้านี้เลยเพราะว่ามันดูเป็นสแปมนะครับมัน alert บ่อยเหลือเกิน alert ตลอดเวลานะครับ
อย่างนี้ในส่วนที่ alert จะเน้นไปในจุดไหนคะ
จุดที่เป็น productivity
อืม
คือ จุด attack แล้วเรากันได้บางทีมันไม่กระทบนะครับ
ค่ะ
คือ attack แล้วเรากันเสร็จเรียบร้อยคือมันไม่กระทบกับ attack กับระบบที่เราเซิร์ฟหน้าบ้านแต่จุดที่ alert เนี่ยคือจุดที่ทำให้ระบบเซิร์ฟลูกค้าใช้งานไม่ได้เช่น data center บาง data center ตาย
อืม
หรือ เพจหลังบ้านอยู่ดี host ที่เขาใช้บริการตาย Cloudflare ต้องดึงหน้าเพจที่ caching มาโชว์อย่างเงี้ยอันนี้เราจะ
ค่ะ
alert เพราะว่ามันกระทบกับ user หน้าบ้านแต่อะไรที่ไม่กระทบกับ user หน้าบ้านที่เราสามารถ protect ได้หมดเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้อง alert ก็ได้เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้กระทบกับ productivity หรือ business
ค่ะ
นะครับเราจะเน้นไปด้านนั้นในการ alert
อันนี้ก็คือว่าทีมก็คือมีการดูนะคะ Cloudflare ก็จะมีการเลือกนะคะก็ตาม experience ของ Cloudflare นะคะว่าเราควรที่จะ
ใช่
alert หรือ notification ไปที่จุดไหน นะคะถ้ามีคำถามฝากเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปนะคะในการใช้งานหากไม่ได้ปรับเปลี่ยนโค้ดของเว็บนะคะทาง Cloudflare จะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆทางผู้ใช้งานจำเป็นจะต้องเข้าไปปรับระบบหรือว่ามอนิเตอร์อยู่ตลอดหรือไม่ในกรณีที่บริษัท จ้างทำเว็บไซต์นะคะแล้วก็ไม่มีส่วนของ maintenance ค่ะอันนี้จะมีผลกระทบกับเว็บหรือไม่สามารถ bypass ได้หรือเปล่า
โอเคคำถามยาวมาก
ยาวมากเลย
อยากจะยกมือขอคำถามใหม่ครับแต่ไม่เป็นไรผมสรุปคร่าวๆมา ตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่าในกรณีที่แบบจ้างใช้งานต่างๆนะบายพาสได้นะ Cloudflare เนี่ยหนึ่งไม่ต้องดูแลเองก็ได้ก็คือเรามีอย่าง partner ต่างๆที่คอยดูแลให้นะครับ partner ที่ support ตรงนี้เองหรือว่าทาง Software เองเนี่ยก็สามารถ support ลูกค้าได้แต่ว่าตรงนี้มันก็ดู scope คุย scope กันว่า support level เนี่ยต้องการ level ถึงระดับไหนนะครับมันก็พูดตรงๆว่าอยู่ที่
ค่ะ
level support agreement ที่ contract ร่วมกันแหละว่าเราอยากได้ support เป็น 24x7 5x8 หรือจะเป็น service ดูแลเว็บไซต์ทั้งหมดผมก็ต้องบอกว่าผมก็ต้องโยนกับทางนี้เนี่ยทางนี้เนี่ยทำได้หมดนะตั้งแต่ดูแลจนถึงสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาเลย developer ต่างๆใช่
เรารับทำเว็บไซต์ด้วยนะคะ อ้าว
ทำทุกอย่างนะครับตั้งแต่สร้างโค้ดเลยนะฮะตรงนี้ดีไซน์สร้างโค้ดทำได้หมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ต้องโยนกลับมาว่าอย่าง
ค่ะ
Cloudflare เองเราเป็น 24x7 นะครับแล้วก็ SLA ของ Cloudflare ในระบบเนี่ยเขียน 100% uptime warranty เลยถ้าเป็น Enterprise นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราดูแลลูกค้าเต็มที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเองบนระบบอย่าง ผมขอยก refer สั้นๆแล้วกันในงานอีเวนท์ที่ผ่านมาผมเชิญทางคุณยินเนาะก็จะเป็นทางtechnical
ค่ะ
lead ของทาง วงใน LINE MAN วงในมาแกก็บอกว่าผมโทรไปหาแกคุณยินครับผมขอเชิญครับตอนนี้ใช้งาน
ค่ะ
Cloudflare เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวจะเชิญมาเป็น speaker ให้งานนิดนึงจะบอกว่าผมไม่เคยเข้าไปดูหลายอาทิตย์นะครับมันก็นิ่งดีครับผมเลือกใช้
ค่ะ
Cloudflare เพราะว่าผมไม่ต้องเข้าไปดูเลยครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วคุณตี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ซึ่ง
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ใช่แกก็เป็นตัวยืนยันอย่างหนึ่งซึ่งตอนขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันว่า ก่อนมาเนี่ยผมก็ต้องดูสักหน่อยเพราะผมไม่เข้าไปดูไปนานแล้วนะครับเดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูกนะครับอะไรเงี้ยก็ถ้าที่ใช้กินอิ่มนอนหลับนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรือว่าถ้าต้องการการดูแลที่เป็นadvance
ค่ะ
จริงๆผมอาจจะต้องโยนลูกให้กับทางซอฟต์แวร์บูที่เขาสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ API Gateway ค่ะทำ rate limit แล้วสามารถดู log หรือ report ได้หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นเปอร์เซ็นต์ที่มีการ limit ค่ะ
ครับ ได้ทุกอย่าง ต้องบอกว่า Cloudflare เริ่มผมพูดตั้งแต่ตอนใน session แล้ว Cloudflare เริ่ม Product Feature ด้วย Visibility
อืม
ต้องเห็นก่อนทุกฟังก์ชันฟีเจอร์จะทำให้เห็นก่อนแล้วค่อยมี action ตามมานะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นแน่นอนครับว่ามีเปอร์เซ็นต์อะไรต่าง log ต่างมี detail ลึกเลยถึงระดับ get post method API ต่างๆรวมถึงเปอร์เซ็นต์ block destination หรือรูปแบบของที่เป็น ผ่านต่างๆคือพูดง่ายๆว่าเรามีลึกเราเห็นหมดเลย
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ R2 Storage ค่ะ สามารถทำงานร่วมกับทาง Developer ได้หรือไม่ และมีการจัดทำ Backup ด้วยหรือไม่ค่ะ
ครับโอเค R2 เนี่ยอยู่ในฝั่ง Developer ต้องเรียกว่าอาจจะเกิดมาเพื่อ Developer เลยด้วยซ้ำนะครับ คือมันจะมีฟังก์ชันที่ support พวก Developer เช่นพวกCloudflare Image Cloudflare Stream
ค่ะ
Cloudflare Stream ปัจจุบันเนี่ยเรามี 3 รูปแบบด้วยกันนะ Stream Delivery คือวิ่งผ่าน Cloudflare เลยStream Live ขอโทษ Stream ที่เป็น Enterprise หรือผมชอบเรียกว่า Stream Host เนี่ยคืออัปโหลดวิดีโอขึ้นไปเลย แล้วก็มี Live Stream ที่ผ่าน Cloudflare นี้ก็มีครับคือไอ้พวกนี้มันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน
ค่ะ
Developer หมดทั้งหมดเลย Support Developer โดยเฉพาะครับ อย่าง R2 สามารถอัปโหลดอะไรขึ้นไปก็ได้เนาะสามารถอัปโหลดขึ้นไปปุ๊บใช้งาน
อืม
แล้วก็ตัว storage อยู่ข้างบนได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง backup อันเนี้ย ต้องบอกว่าเนื่องจาก Cloudflare เราทำการ sync ข้อมูลกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมัน backup กันในตัวอยู่แล้ว แต่มันอาจจะไม่ back ยอดที่อื่นนะ ซึ่ง สถาปัตยกรรมของ Cloudflare อย่างที่รู้กันเราเป็น Anycast Network ทุกป๊อปเราเชื่อมถึงกันหมด แล้วก็ storage เนี่ยเราก็จะมี backup กันภายในหลังบ้านนะเพราะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของหลังบ้านเราจะมีความเสียหายเรื่องนี้นะครับ